สวัสดีครับผมบอยเพชรยนต์นะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับอยู่ สาขาที่2นะครับอยู่เสรีไทย68ขออภัยครับไม่ใช่เป็นเสรีไทย95นะครับผมมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับผม วันนี้ผมก็มีรถสวยๆคัดเกรดนะครับคุณภาพมาให้พี่ๆทุกคนได้รับชมกันนะครับใครสนใจรถมือ2คุณภาพเกรด A นะครับกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับมีรถ สวยๆคัดเกรดมารีวิวให้ชมนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับผมคันนี้นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะครับผม เข้าศูนย์เช็คศูนย์ทุกระยะนะครับผมเลขไมล์คันนี้วิ่งไปได้อยู่ที่ประมาณ 120,000 โลนะครับเฉลี่ยแล้วปีหนึ่งของเขานะครับใช้งานอยู่ที่ประมาณ 20,000 โลเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นรถกำลังใช้งานนะครับไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะ จนเกินไปนะครับถือว่ากลางๆนะครับผมไม่ใช่เป็นรถที่จอดทิ้งไว้นะครับผมสำหรับราคาคันนี้นะครับตั้งขายอยู่ที่ 459,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้เป็นสีบรอนซ์เงินสีนี้ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงผมพามารับชมรายละเอียดตัวรถพร้อมกันเลยแล้วกันนะครับ มารับชมกันในส่วนของด้านหน้าก่อนนะครับสำหรับด้านหน้าของเขานะครับโฉมนี้นะครับจะได้เป็นกระจังหน้าโครเมียมทรงสปอร์ต2ชั้นนะครับเงาๆนะครับผม ชุดไฟหน้านะครับมีไฟ Daytime Running Light ให้แล้วนะครับนี่เป็น ลูกแก้วตรงนี้แล้วก็ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับไฟเลี้ยวที่อยู่ในโคมเดียวกันนะครับ กันชนด้านหน้านะครับสีดำด้านนะครับผม นี่ นะครับริ้วรอยตัวรถต่างๆนะครับถือว่าน้อยมากๆนะครับผม คันนี้นะครับมีการปรับสภาพมาแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่ 100% นะครับเดี๋ยวก่อนรถออกไปเดี๋ยวเราดูแลปรับสภาพกันให้อีกรอบหนึ่งนะครับผมไม่ต้องห่วงเรื่องความสะอาดนะครับ มาดูกันในส่วนของด้านข้างนะครับ ด้านข้างขอบชิดๆตรงนี้นะครับผมนี่นะครับด้านแก้ไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับรถบอดี้เดิมๆนะครับได้มาตรฐานเพชรยนต์นะครับ สำหรับตัวล้อนะครับยังคงเป็นล้อแม็กล้อเดิมจากทางโตโยต้านะครับผมเป็นแม็กขอบ 16 นะครับ ได้เป็นแม็กอัลลอยนะครับ two-tone ปัดเงาไปนะครับสำหรับตัวยางนะครับเป็นยางปี 2019 นะครับของโยโกฮาม่าแต่ว่าผมดูแล้วนะครับดอกยาง สึกไปแล้วนะครับเดี๋ยวตรงนี้นะครับทางผมนะครับเดี๋ยวดูแลให้ก่อนรถออกไปแน่นอนนะครับผม ภายในซุ้มเดิมๆนะครับรอยซีลเดิมๆทางโรงงานนะครับยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ รหัสเครื่องยนต์ของเขา Duo VVTi อึดถึกทนแล้วก็ประหยัดน้ำมันอยู่แล้วนะครับ เหลี่ยมสันด้านข้างนะครับผม คมๆนะครับผิวเดิมๆนะครับบางเดิมนะครับ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยเลยนะครับนี่มือจับก็ได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมีโครเมียมนะครับตกแต่งให้ดูสวยงามมากขึ้นนะครับผมนี่ นะครับด้านข้างกระจกเดิมแท้โตโยต้านะครับ เดี๋ยวเปิดดูกันนะครับคลิปนี้นะครับผมเปิดให้ดูทุกจุดนะครับเหมือนพี่ๆนะครับเข้ามาชมรถตัวจริงกันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับไล่ให้ดูตั้งแต่สปอร์ตเมคอาร์ตนะครับ เรียงตัวนะครับผมก้มๆคมๆนะครับทุกจุดนะครับ นี่เป็นไงครับ นะครับเหมือนมาชมรถตัวจริงเลยนะครับแผ่นเพจต่างๆนะครับตัวรถนะครับ คันนี้เป็นรถปี 2018 นี่ครับตรงรุ่นเลยนะครับปี 2018 นะครับ หัวน็อตตรงประตูนะครับไม่เคยขยับหรือว่าถูกขันออกไปนะครับนะก็หมายถึงว่าประตูเนี่ยไม่เคยโดนถอดหรือว่านำไปทำสีนะครับอุบัติเหตุไม่เคยเกิดแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้นะครับน็อตด้านแก้มนะครับเกลี้ยงๆนะครับผมมาเดี๋ยวเปิดไว้ก่อนนะครับ มาดูฝั่งนี้นะครับผมมาเดี๋ยวดู ให้ชมแผงกั้นประตูก่อนดีกว่ามานะครับแผงนะครับประตูนะครับ ก็จะเป็นสีเบจนะครับผมดูโทนนะครับ ประตูเดิมๆนะครับผมทุกจุดนะครับสวยเดิมนะครับ นี่นะครับผม สังเกตได้นะครับผมเอาเล็บจิกไปต้องเป็นรอยนะนี่นะครับผมเล็บจิกเป็นรอยนะครับผม นะครับซีลเดิมๆของเขานะครับผม มาเดี๋ยวมาดูสปอตเม็ดอาร์ตตรงนี้กันนะครับ นี่ครับ สังเกตนะครับเรียงตัวกันเป็นตับแบบนี้เลยนะครับกลมๆคมๆชัดๆนะครับผม นี่ตรงนี้นะครับตรงนี้นะครับที่เป็นรอยหนีบหุ่นยนต์นะครับยังอยู่นะครับผมนะได้เดิมทุกจุดเลยนะครับผม นะครับด้านท้ายนะครับ ด้านท้ายนะครับสำหรับตัวไฟเบรกนะครับเป็น LED แบบ Light Guiding ไปนะครับจะเป็นเส้นนะครับสวยงามมากถ้าเกิดเวลามองตอนคืนนะครับผม มีไฟทับทิมอยู่ด้านหลังให้นะครับผม โลโก้ต่างๆนะครับที่ติดตั้งมาจากทางโรงงานนะครับก็อยู่ครบสมบูรณ์นะครับทุกตัวเลยนะครับทุกตัวอักษรนะนี่นะครับผมไฟเบรกดวงที่3ก็มีนะครับอยู่ด้านในนะครับนี่นะครับอยู่ตรงนี้นะครับกระจกด้านหลังนะครับมาพร้อมตัวไล่ฝ้าให้นะครับ เดี๋ยวเปิดดูนะครับภายในที่เก็บสัมภาระนะครับ ก็ถือว่ากว้างขวางขึ้นชื่ออยู่แล้วนะครับสำหรับตัวที่เก็บสัมภาระของตัว อัลติสนะครับ นะ มาดูชุดยางอะไหล่โอเค ยางอะไหล่อยู่ครบนะครับชุดเครื่องมือแม่แรงอยู่ครบนะครับผม รอยซีลเดิมๆนะครับผมนะครับซีลทำมะพร้าวนะครับสังเกตเห็นนะครับผมนะครับ ซีลเดิมๆโรงงานนะนี่ครับ นะครับ รถไม่เคยโดนผ่านการทำสีนะครับผม ดูรอยซีลนะครับผมแล้วก็เม็ดอาร์ตด้านหลังนะครับ รถโครงสร้างเดิมนะครับไม่เคยตัดต่อนะครับหรือว่า ชนหนักมาแน่นอนนะครับผม นะครับเม็ดอาร์ตตรงนี้ครับผม กลมๆคมๆนะครับมีให้เห็นนะครับ หัวน็อตตรงฝากระโปรงนะครับไม่เคยโดนถอดนะครับ นี่นะครับผม ทางซ้ายและขวาเลยนะครับผมนี่นะครับ คันนี้ผมบอกได้เลยสวยเดิมทุกจุดนะครับผม นะ ไม่อยากให้พลาดกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G นะครับราคา 459,000 นะครับสนใจก็ติดต่อ 083-131-8826 ได้เลยนะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับสปอร์ตเม็ดอาร์ตฝั่งนี้นี่ แกะให้ดูนะครับทุกจุดเลยนะครับนะโปร่งใสแน่นอนนะครับผมมาดูรถ ชมคลิปนี้นะครับเหมือนได้มาดูรถตัวจริงเลยนะครับผมนะ พี่ๆบางคนนะครับมานะครับยังไม่บางคนนะครับเกรงใจไม่กล้าแกะในที่ผมแกะให้ดูได้เลยโปร่งใสนะครับ นะครับเบาะทุกตัวก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับ ด้านหลังนะครับมี จุดชาร์จ USB ให้2จุดนะครับแล้วก็ เบาะของผู้โดยสารนะครับตอนหน้านะครับมีกระเป๋าจิงโจ้อยู่1จุดนะครับถ้าเป็นของผู้ขับขี่นะครับจะไม่มีนะครับมี1จุดนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวมาดูฝั่งนี้กันบ้างนะครับ นี่ครับเบาะของผู้โดยสารขอแค่เบาะของผู้ขับขี่นะครับก็สวยๆตึงๆแน่นๆนะครับเบาะสีเบจนะครับเป็นเบาะหนังนะ ดูโครงสร้างกันนะครับ นี่นะครับ ทุกจุดเลยนะครับ นะ ทุกจุดเห็นชัดๆทุกจุดเลยนะครับเรียงตัวกัน นะครับโครงสร้างเดิมๆสปอร์ตแม็กนัสเดิมๆนะครับ หัวน็อตไม่มีขยับนะครับผมสติกเกอร์ต่างๆตัวรถยังติดตั้งครบนะครับผม นะครับสำหรับตัวด้านในนะครับกระจกก็พับไฟฟ้านะครับผมมี push start นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับฝั่งซ้ายนะครับปรับโหมดเครื่องเสียงนะครับตัวนี้เป็นเลขไมล์นะครับ 126,000 กิโลเมตรนะครับ เครื่องเสียงเดิมนะครับที่ติดตั้งมาจากโรงงานนะครับสามารถเชื่อมต่อ USB นะครับแล้วก็ต่อ AUX ได้นะครับผมแอร์ได้เป็นแบบอนาล็อกนะครับก็หมุนมือปกติใช้งานง่ายๆนะครับมีช่อง power outlet นะครับกำลังไฟ 12 โวลต์ให้ 1 จุดนะครับผมพร้อมเกียร์อัตโนมัตินะครับแบบ Super CVT นะครับ ด้านหน้านะครับมีที่วางแก้วให้ทั้งหมด 2 จุดนะครับผม แต่คอนโซลด้านหน้านะครับก็จะเป็นออกสี two-tone นะครับมีสีเบจนะครับแล้วก็ตัดกับสีดำนะครับ แผงแดชบอร์ดด้านบนนะครับก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับไม่ซีดไม่จางนะ นี่นะครับหัวน็อตด้านแก้มฝั่งนี้นะครับไม่เคยขยับนะครับ นะ สภาพเดิมๆทุกจุดเลยนะครับตรงประตูนะครับเนียนๆแบบนี้นะครับผม ต่อไปก็เข้ามาชมในส่วนของรายละเอียดห้องเครื่องกันต่อนะครับสำหรับเครื่องยนต์ของเขานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะครับขนาด 1.6 ลิตรนะครับเครื่องยนต์ Dual VVTi นะครับ เป็นเครื่องยนต์แถวเรียง4สูบนะครับรอยซีลนะครับผมแน่สนิทนะครับผมไม่มีรอยคราบน้ำมันไหลเยิ้มนะครับผม ในจุดของส่วนจุด mark สีแต้มสีต่างๆจากทางโรงงานนะครับก็ยังอยู่ในสภาพสมบูรณ์ครบทุกจุดนะครับผม ภายในห้องเครื่องแห้งๆนะครับผม สะอาดสะอ้านนะครับผม โครงสร้าง body นะครับตัวเบ้าโช้คนะครับเป็น arc นะครับกลมๆคมๆเรียงตัวครบทุกจุดนะครับผม หัวน็อตด้านแก้มด้านในนะครับไม่เคยขยับนะครับแล้วก็จุดสปอร์ตเม็ดอาร์คนะครับยังเรียงตัวครบทุกจุดนะครับ ที่ฝากระโปรงนะครับนี่หัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับการันตีได้นะครับไม่เคยโดนถอดนะครับหรือว่ามีการนำฝากระโปรงไปทำสีนะครับพวกจุดสติกเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดนะครับผมไม่มีรอยพวกละอองสีพ่นทับแต่อย่างใดนะครับ หัวน็อตของเขาไม่เคยขยับนะครับ สีแนบสนิทแล้วก็เรียบเนียนนะครับกับตัวฝากระโปรงนะครับตาปั๊ม เดิมๆนะครับทางแบรนด์โตโยต้ายังอยู่ชัดนะครับ ด้านแกมหัวน็อตไม่เคยขยับเม็ดอาร์ตต่างๆกลมๆคมๆนะครับยังมีให้เห็นชัดๆนะครับครบทุกจุดนะครับ เม็ดอาร์คเบ้าโช้คนะครับเรียงตัวครบทุกจุดนะครับ คานด้านหน้านะครับตัวปั๊มนะครับ 3R ตัวนี้นะครับ ยังอยู่ชัดๆนะครับผม รูกลมๆนะครับของตัวคานนะครับคมๆนะครับยังมีให้เห็นนะครับ คานด้านหน้าไม่บิดไม่งอนะครับตรงๆสวยๆนะครับนี่นะครับปั๊มเลข3นะครับเดิมๆโรงงานนะครับยังอยู่ชัดๆนะครับ มาดูในส่วนของปั๊มฝั่งนี้นะครับที่เป็นเลข 3L นะครับนี่ครับ ตรงๆนะครับสภาพสวยๆเลยนะครับผมสำหรับคานด้านหน้านะครับภายในห้องเครื่องคันนี้นะครับ สำหรับคันนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับจุดตำหนิติเตียนนะครับถือว่ามีน้อยมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ กับเจ้าตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G นะครับปี 2018 คันนี้ราคาเพียง 459,000 บาทนะครับสนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างคลิปนะครับผมเบอร์นี้แอดไลน์เพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับผมยินดีให้บริการการออกรถนะครับการปรึกษาการจัดไฟแนนซ์ต่างๆนะครับผมบอยเพชรยนต์นะครับ นะรอรับโทรศัพท์พี่ๆทุกคนอยู่นะครับยังไงสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันนะครับรบกวนพี่ๆกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ